สวัสดีด้วยครับผมเจ้าของประสบการณ์นะฮะหลังจากที่ไลฟ์สดที่แล้วเราได้ไปบุก The End มา ซึ่งตอนนี้เรามี shovel แบบระดับเทพโดยที่ไม่ต้องหาเองครับผม ซึ่งในวันนี้เราจะไปเคลียร์ spawn ช้างกันนั่นเองเผื่อหลายคนไม่รู้นะฮะไอที่ผมจะอยู่เนี่ยมันไม่ใกล้กับ spawn ช้างเลยมา <coughs> เราเริ่มต้นกันเลยนะฮะ โอ้ my god ท่านผู้ชม หลังจากที่ผมถางค่อยๆถางป่ามาเรื่อยๆ ปรากฏว่า spawn ช้างอ่ะโคตรห่างครับผม โคตรห่างจากจุดบ้านผมมากเลยเดี๋ยวผมบินไปให้ดู คือเนี่ยพิกัดนี่คือพิกัดจุดเกิดอ่ะฮะ และนี่คือพิกัดที่เพื่อนผมอยู่ โอ้ my god โคตรห่างท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้ว spawn ช้างผมไม่ยุ่งว่าผมไม่ยุ่งกับมันดีกว่านะฮะ โอเค เราเอาไม้ไปเก็บก่อนดีกว่า ผมว่ามา set up มาทำอะไรตรงนี้จะดีกว่าอีก คือ spawn ช้างถามว่ามันดียังไง มันเป็นหนึ่งมันเป็นช้างที่โหลดตลอดสองเราสามารถทำเครื่องอะไรก็ได้ และมันจะทำงานอยู่ตลอดเวลาท่านผู้ชม แต่ตรงนี้มันไม่ได้อะมันไกลจากบ้านเราเกินฮะ เราว่าเราไป set spawn ที่บ้านเรายังจะดีกว่าอีกนะท่านผู้ชมเนาะเนาะเนาะ ซึ่งขอโทษที่หายไปนานนะฮะ เพราะว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ผ่านมา คือแบบงานผมแบบเยอะมาก งานแบบเคลียร์เป็นรายวันท่านผู้ชม ยิ่งวันสองวันที่ผ่านมามีกิจกรรมตึมเลยท่านผู้ชม เนาะเราว่าเราไปอย่าไปยุ่งกับมันอีกเลย เรามา set spawn จะไม่นึงนะสงสัยอย่างหนึ่งไอ้นี่มันหมักได้ไหมเอ้ยหมักได้หมักได้ สวย อันนี้หมักปุ๋ยได้แอปเปิลเราเก็บไว้ฮะ เราจะทำแอปเปิลทองได้จริงเนาะเราก็ได้ไม้มาเยอะแยะเลยท่านผู้ชมโอเค โอเค เก็บไม้ไว้ไหนดีเนี่ย เยอะเกินบอกตรงๆ ไม้นี่โคตรเยอะเลยท่านผู้ชม โอเค เก็บไปไม่พอ เก็บไปอีก โอ้โห ไม้เยอะมาก โอเค เก็บเข้าไป เก็บเข้าไปแซ่ นี่เก็บไปละ มา โอเค เนื่องจากว่า spawn ช้างมันอยู่ห่างเกินไป เอ้ยเดี๋ยวผมต้อง set spawn ก่อน ผมต้อง set spawn ก่อน ไปคลิกขวาที่เตียง นี่ไงนี่ไง มันก็จะหมักปุ๋ยเราไปเรื่อยๆ เอาเป็นว่าผมมีไอเดียแล้วท่านผู้ชม เราว่าเราทำโรงงานถ้าทำโรงงานหมักปุ๋ยดีไหมนะ แต่ผมไม่รู้จะเอาอะไรเป็นวัตถุดิบนี่ดิ คือเอา seed ก็เอาได้นะ เรามี fortune ด้วย โอเค รู้สึกว่า นี่มาได้ นี่เอาเหล็กมาจากไหนเนี่ย มี seed และ seed มันปรับไปหมักปุ๋ยได้ ซึ่งปุ๋ยอันนี้ seed หมักได้ไหม โอ้ seed หมักได้ โอเค แต่ว่าหมักได้น้อย อ๋อ ในนี้ก็มีของ monster คือฟาร์มผึ้งนี่ผมยังทำไม่สำเร็จสักทีนะผู้ชม ไอ้ฟาร์มอันเนี้ย ไอ้รูปแบบฟาร์มอันเนี้ย นึกว่ามันจะดีนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ทำงานนะผู้ชม มีนี้แล้วนะ มีน้ำผึ้งเต็มรังแล้ว แต่มันก็ยังไม่ทำงาน ฟาร์มผึ้งนี่เป็นฟาร์ม fail ๆนะผู้ชม แล้วเรามาดูตรงนี้กันดีกว่า ไหนดูซิว่าเหล็กเราได้เยอะถึงแค่ไหนแล้ว มา อ๋อใช่ นอกจากนี้ผมกะว่าจะทำหลาย part ละ คือผมกะว่าจะไปขุด warp forest ไอต้น warp ใน Nether นะฮะ โอเค เดี๋ยวกลับมาสักครู่ครับผม โอเคมา เราเอาเหล็กออกมา โอเค ลงไปดีๆดีไหม ไม่อะลงไปอย่างนี้ โอเค เกือบไม่ได้ โอเค ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมดูไลฟ์สดผมนะ ผมได้ทำฟาร์มอ้อยไอ้ฟาร์มไผ่อัตโนมัติสักทีนะฮะ หลังจากที่มีไผ่ระยงระยางเต็มไปหมดแต่ว่าไม่อัพไม่นับอันนั้นนะ โอเค อ๋อ และอีกอย่าง OptiFine ของ 1.16 เขาออกมาแล้วฮะ เป็นอะไรที่แจ่มแมวมากๆ โอเค เนื่องจากว่าเหล็กมันมีเยอะและตอนนั้นผมมีบล็อกก่อสร้างผมก็เลยสร้างฟาร์มไผ่หน้าตาแบบนี้ แล้วก็มีตัวปัญหา ฮะ ฟาร์มไผ่ก็ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ และตรงนี้ก็คือผลผลิตที่เราได้ครับผม ซึ่งคือทำด้วยบล็อกเหล็กถามว่าเปลืองไหม คือมีคำพูดพิทักษ์อันหนึ่งครับผม บอกว่า item อะควรเอามาใช้ ดีกว่าเก็บไว้ค้างไว้ในกล่องครับผม ถ้าค้างไว้ในกล่องมันก็จะอืดไว้ในกล่องแล้วก็ไม่ได้ใช้สักที เพราะฉะนั้นเราเอาเหล็กมาระบายกับฟาร์มนี้นิดนึงนะฮะ โอเคป่ะ ขั้นตอนต่อไปคือเราจะไปใน Nether กันแล้ว คือผมก็อยากจะเอาต้น warp มาปลูกกับต้น crimson มาปลูกมากเลยฮะ โอเค ซึ่งไอ้ crimson forest อะหาง่ายอยู่แต่ว่า warp forest นี่คนละเรื่องเลย warp forest อยู่ห่างจาก crimson forest ไปอีกทีเออใช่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 ผมต้องทำพุด้วยนี่หว่า คือเมื่อกี้ไปถางไปขุดแถว spawn ช้างก็นึกว่าเนี้ยผมนึกว่าพลุผมมีพลุเยอะไงปรากฏว่าพลุผมจะหมด แล้วผมก็เกือบกลับมาไม่ได้ แย่มากเป็นอะไรที่แย่มากๆนะผู้ชม โอเค ดินปืนเราจะหมดแล้วเหรอ โอ้ต้องทำ creeper tower จริงๆจังๆแล้วอะ ท่านผู้ชมผมต้องทำ creeper tower จริงๆจังๆละโอเค ดินปืนจะหมดนะผู้ชม มีไม่มีละมีแค่นี้ โอ้ผมว่าผมต้องเดินด้วยเท้ามากกว่าละดินปืนมีแค่9อันนะผู้ชม โอเค แต่ก่อนอื่นมันมีวิธีอยู่ รอบนอกรอบนอกตรงนั้นแหละใช่ฮะ ไม่มีปีกอะคือมีปีกแต่ไม่มีพลุก็แค่นั้นอะก็ต้องไปล่า monster แป๊บนึงโอเค fast forward ภาพเลยฮะ โอเคท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เนาะเราได้ gunpowder มาประมาณ22อัน ก็น่าจะเพียงพอละเพราะว่าพลุครั้งหนึ่งครับครั้งหนึ่งมันได้3อันพูดง่ายๆคือ22คูณ3ได้66 66ก็ประมาณกองกว่าๆเนาะโอเคปะแล้วว่าเราไปใน Nether ก็ได้แล้วซึ่งผมมีอีก2ภารกิจก็คือหาไอ้ warp ฟอร์ดหาไอ้ต้นไม้ Nether ให้ได้ต้นไม้ Nether มันทำอะไรได้ไอ้ต้นไม้ Nether มันเป็นไม้กันไฟ กันไฟแล้วยังไงแล้วมันสวยงามท่านผู้ชมมันเป็นต้นไม้ที่แปลกใหม่ยิ่งผมชอบสีฟ้ามันมากเลยนะฮะ โอเค เก็บเข้าไป ไม่ต้องสงสัยว่าทรายนั่นมันยังไงท่านผู้ชมเพราะ creeper มันบึ้มบึ้มเสร็จแล้วไงต่อมันบึ้มเสร็จมันทรายก็ทะลักออกมานะฮะ A F 3 B อ่ะฮะ ผมขี้เกียจไปขุดอ้อยอ่ะนี่ไงนี่คือข้อประโยชน์ของฟาร์มอัตโนมัติท่านผู้ชม ขี้เกียจก็มาเก็บอย่างนี้ได้เลยนะฮะโอเค แล้วก็เอาไปแปรรูปแป๊บหนึ่งนะมาที่โต๊ะครับโอ้โหมีตั้งเยอะตั้งแยะ อย่างนี้แล้วก็ เอาหือ ไม่สิมันต้องอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ ใช่ฮะมันผมคราฟผิดโอเคประมาณนี้ก็คงน่าจะพอแล้วเนาะ โอ creeper เกิดมา ผมมีไอเดียแล้วท่านผู้ชมคือผมจะไม่สร้างฟาร์มใหม่ผมจะต่อยอดจากฟาร์มอันนี้โดยชั้นบนชั้นต่อไปจะเป็นชั้นที่ creeper กับแมงมุมจะเกิดท่านผู้ชม Creeper Tower เป็นอะไรที่สร้างง่ายมั่วสร้างเหมือนฟาร์มปกติเลย เนาะโอเคป่ะเราว่าเราได้เวลาไป Nether กันแล้วท่านผู้ชม วิชึบ ต้องสลับภาพเลยฮะตอนที่ผมเจอ Crimson Forest เลย let's go โอเคมาใน Nether กันแล้วแล้วผมติด soul sand ผมว่าสักวันเดี๋ยวผมต้องเอา soul speed ยัดใส่กางเกงผมยัดใส่รองเท้าผมให้ได้ รู้สึกว่า Crimson Forest ไปทางนั้น บินไปเลย นี่ไง Crimson Forest อยู่นี่ ระวังระวัง slow นะ slow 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 โอเค ปากเจ็บพื้นไปละ ฮะไปด้านล่าง ตัดได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ด้วย plugin ผมใช้ ไอไม่ใช่ plugin ดี data pack ผมใช้กับไอไม้พวกนี้ไม่ได้ด้วยแต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้เอาไม้หรอกท่านผู้ชมเอาเห็ดนี่ Crimson Fungus แล้วก็พื้น อ๋อนี่ไงก็ดูว่าไม่ได้แล้วก็ขุดไปเลย ขุดไปเลย แต่ว่า biome นี้มันก็เท่อย่างหนึ่งก็คือเพราะว่ามันเป็นสีแดงเพลิงนะผู้ชม เนาะโอเคถ้าเราต้องการเห็ดแล้วก็ต้องการ netherrack สุด ไม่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  สวยละ สวยละเอาไงดีเนี่ย ว่ายขึ้นฝั่ง โอ้ my god ขึ้นฝั่ง เอ้ยผมมีกันไฟนี่หว่าทำไมผมต้องกลัวด้วยเนี่ยผมลืมว่าผมมีกันไฟ ถามว่าทำไมผมไม่ใส่ปีกถ้าผมใส่ปีกผมจะบินขึ้นไม่ได้นะผู้ชม spider ช่วยฉันหน่อย spider น้องงอกช่วยฉันหน่อย หนืดจริงๆอืด โอ้ my god เมื่อกี้ดีแล้วที่ผมไม่ใช่ปีกไม่งั้นปีกผมตกลาวาแน่ๆ โอเค ฮะ เรามีแค่นี้เองเหรอไอ้ไม่เป็นไรนี่มันไม้ brick อ้าว เฮ้อ PF Agency ผิด pickaxe ผิดอัน ปาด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 หยิบผิดอันนะผู้ชมไปเอาใหม่ไปเอาใหม่ ก็นึกว่าทำไมไม่ได้มาได้น้อยผมใช้ pickaxe ผิดอันโอ้ เสียฟรีเลยเนี่ย โอ้ piglin ไม่เอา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 พวก สวยละสวยละ ไปแล้ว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 โอ้ ตายโคตรโง่ท่านผู้ชม จะไม่มีใครตายโง่แบบผมอย่างนี้ละ โอเค ผมต้องกลับที่เดิมเลย เมื่อกี้เป็นการตายที่อนาถมากดูผู้ชมไม่ตายโดย piglin นะตายโดย elytra มงต้นไม้ตายคือแบบเป็นการตายที่โง่ที่สุดที่ผมเคยเล่น Minecraft มาเลยอะแต่ว่ายังไม่ซื่อบื้อเท่ากับตายโดนหนามแทงตายอะคือแบบคือหนี piglin นะ death message ขึ้นอะไร นี่ไง บอกไอ Apparent Kinetic Energy คือมันเป็นการตายโดย elytra มันแปลว่าการตายโดย elytra ท่านผู้ชม แล้วก็ท่านผู้ชมไอ้บล็อกนี้เป็นอะไรที่โกงมากๆเลยคือเวลาตกจากที่สูงไอ้บล็อกเนี้ยมันจะทำหน้าที่เหมือนถังน้ำเลย และไอ้นี่มันสามารถไต่ขึ้นได้ด้วยท่านผู้ชมเป็นอะไรเป็นบล็อกที่ ถ้าเกิดสมมติผมอยากขึ้นหลังคาตรงนั้นก็อย่างเงี้ย อ๋อไม่ได้แฮะต้องใช้ตะกี้ต้องใช้ bone meal โอเคแล้วว่าเรามีของครบกันละเราก็กลับบ้านกันเลยนะฮะ let's go โอเคมาเรากลับมาถึงบ้านกันแล้วและฝนก็ตก โอเค อ๋อและช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะโอเคป่ะ ฟาร์มตรงไหนดีเอ่ย ตรงนี้ละกันตรงนี้มันโล่งๆมันยังโล่งๆอยู่ยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่
Later.
อันนี้ก็สูงเกิน โอ้อันนี้สวยดี ฮะ ประมาณนี้ โอเค โอเค อันนี้ก็ โอเค ก็ประมาณนี้ มันเหมือน Nether มาบุกบ้านเรายังไงไม่รู้ฮะ ก็สวยดีมาเป็นการมันสวยหรือมันดูรกกันแน่ผมก็ยังไม่แน่ใจละไม่อยากไปบุก guardian เพราะ guardian บุกไปผมก็ไม่รู้จะทำอะไรท่านผู้ชมเอาฟองน้ำมาก็ไม่ได้ทำอะไรใต้น้ำมาก โอเค เอาเป็นว่าใน part นี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม ซึ่งคลิปมันจะลงทุกซึ่งช่องนี้คลิปจะลงทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์ผมมีงานเยอะแล้วเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ผมเปิดเทอมเต็มร้อยแล้วนะฮะ และเรื่องเซิร์ฟ VIP วันเซิร์ฟ VIP Roblox นี้ ขอไม่แจกแล้วกันนะฮะ ขอไม่แจกแล้วกันนะฮะ และกดว่ายังไงเขายังไม่แจกครับผมเพราะว่าเป็นของเพื่อนผมผมไปแล้วฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ